ชนวสภสูตร นาทิกคาม ในพระสูตรนี้ไม่ได้ระบุว่าหมู่บ้านนาทิกะ หรือนาทิกคามอยู่ในแคว้นใด กล่าวว่า นาทิกะเป็นตำบลหนึ่งในแคว้นวัชชี อยู่ระหว่างโกติคามกับกรุงเวสาลี พระพุทธองค์ได้เสด็จประทับหลายคราว คราวนี้ประทับที่คินชกาวสถะ แปลกันว่าพระตำหนัก คินชกาวสถะ คินชกาแปลว่าอิฐ อาวสถะแปลว่าที่อยู่ที่อาศัย ในที่นี้ขอแปลว่าพระวิหาร แสดงว่าสิ่งก่อสร้างแห่งนี้ทำด้วยอิฐ น่าจะเป็นศาลาที่พักซึ่งก่อด้วยอิฐ พระสูตรที่ทรงแสดงที่นาทิกคาม มี จูลโคสิงคสูตร ชนวสภสูตร ครั้งสุดท้ายตรัสธรรมทาสสูตร แก่พระอานนท์พุทธสาวกที่ปรากฏชื่อในหมู่บ้านนี้มี พระสาลหะ ภิกษุณีนันทา และพระอุบาสิกาสุชาดาเป็นต้น แคว้นที่ปรากฏชื่อในพระสูตรนี้มีสิบสองแคว้นคือ กาสี โกศล วัชชี มัลละ เจติ วังสะ กุรุ ปัญจาละ มัชฌะ สุรเสนะ อังคะ มคธ และเรื่องราวในพระสูตรนี้มีขึ้นภายหลังพระเจ้าพิมพิสารเสด็จสวรรคตหลายปีแล้วแสดงว่าเป็นคราวปัจฉิมโพธิกาล คติภพของอริยบุคคล เมื่อครั้งประทับที่พระวิหารคินชกาวสถะ ณหมู่บ้านนาทิกะ คราวหนึ่งพระพุทธองค์ทรงกล่าวถึงการเกิดในภพต่างๆของคนทั้งหลายผู้เคยอุปถัมภ์บำรุงพระรัตนตรัย ซึ่งคนเหล่านั้นตายไปนานแล้ว คนที่พระองค์ทรงกล่าวถึงอยู่ในสิบแคว้นคือ กาสีโกศล วัชชี มัลละ เจติ วังสะ กุรุ ปัญจาละ มัชฌะ สุรเสนะ เฉพาะชาวนาทิกะมีห้าสิบคนที่เป็นอนาคามี ตายแล้วเป็นโอปปาติกะ คือเทวดาประเภทหนึ่ง ซึ่งจะไม่กลับมาเกิดในโลกมนุษย์อีก กว่าเก้าสิบคนเป็นสกทาคามี ตายไปแล้วจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกชาติเดียวก็จะเป็นพระอรหันต์ และกว่าห้าร้อยคนเป็นโสดาบัน ซึ่งตายไปแล้วเที่ยงแท้แน่นอนที่จะได้ตรัสรู้ ไม่มีทางตกต่ำได้ พระดำรัสที่เปิดเผยเรื่องนี้ เมื่อชาวนาธิกะได้ยินได้ฟังต่างก็ปลาบปลื้มยินดีกันทั่วหน้า ส่วนพระอานนท์ เมื่อได้ฟังพระพุทธดำรัสดังนั้น กลับครุ่นคิดว่า ผู้คนในแคว้นมคธที่ทำนุบำรุงพระรัตนตรัย มีเป็นจำนวนมาก และเป็นคนเก่าแก่ตายกันไปก็นานแล้ว ไม่เห็นตรัสถึง หรือว่าแคว้นอังคะ และแคว้นมคธ ไม่มีคนทำบุญบำรุงพระรัตนตรัยเสียเลย ก็ไม่น่าจะใช่ ในเมื่อชาวอังคะและชาวมคธเป็นอันมากเป็นผู้เลื่อมใส ในพระรัตนตรัย บริบูรณ์ด้วยศีล ถ้าได้รับการกล่าวถึงโดยพระพุทธองค์ว่าพวกเขาไปเกิดที่ไหนก็จะเกิดประโยชน์แก่พวกเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระเจ้าพิมพิสารอดีตจอมราชาแห่งแคว้นมคธนั้น ทรงเลื่อมใส อุปถัมภ์บำรุงพระรัตนตรัยและบริบูรณ์ด้วยศีลเป็นอย่างยิ่ง ถ้าพระพุทธองค์ทรงกล่าวถึงว่าพระองค์เสด็จสวรรคตไปนานแล้วและไปอุบัติที่ไหนอย่างไรก็เพราะพระพุทธองค์ชาวมคธทั้งหลาย ก็จะพากันเลื่อมใสยิ่งขึ้น พระอานนท์เกิดความคิดดังนี้แล้วก็กราบทูลเปรยๆต่อพระพุทธองค์ในวันหนึ่ง ใกล้รุ่งหลังจากคืนที่พระอานนท์กราบทูลเรื่องนี้ พระพุทธองค์ทรงบาตรและจีวรเสด็จเข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้านนาธิกะ กลับจากเสด็จบิณฑบาตและเสวยพระกยาหารแล้ว ทรงล้างพระบาทเสด็จเข้าที่พำนัก ทรงนึกถึงชาวมคธผู้เลื่อมใสในพระรัตนตรัย ตั้งพระทัยเพ่งพินิจดูความเป็นไปของพวกเขา บรรดาที่ล่วงลับไปแล้ว ว่ามีคติภพเป็นประการใดกันบ้าง จนกระทั่งบ่ายคล้อยจึงเสด็จออกมาประทับบนอาสนะ ซึ่งจัดแต่งไว้ที่ร่มเงาพระวิหาร พระเจ้าพิมพิสารเกิดเป็นเทพชั้นดาวดึงส์ณโอกาสนั้นพระอานนท์ได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์กราบทูลว่าวันนี้ทรงมีพระอิริยาบถสงบนิ่ง พระชวีวันแห่งพระพักตร์ก็เปล่งปลั่งยิ่งนัก คงประทับอยู่ด้วยวิหารธรรมอันสงบเป็นแน่ พระพุทธองค์ตรัสถึงเรื่องเมื่อวันวานที่พระอานนท์กราบทูลเลียบเคียงเกี่ยวกับคติภพของชาวมคธ ซึ่งพระองค์ได้ตั้งพระทัยเพ่งสำรวจด้วยพุทธญาณแล้ว ก็ได้รู้ว่า พวกชาวมคธผู้ใฝ่บุญกับพระรัตนตรัยทั้งหลาย ตายแล้วไปเกิดกันที่ไหนบ้าง ทรงเล่าให้พระอานนท์ฟังว่า ขณะที่ประทับเพ่งพระทัยในเรื่องนี้ ได้ปรากฏยักษ์ตนหนึ่งหมายถึงเทวดา เปล่งแต่เสียงให้ได้ยินว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระองค์ชื่อ ชนวสภะ ข้าแต่พระสุคตเจ้า ข้าพระองค์ชื่อชวนะสุภะ ทรงถามพระอานนท์ว่า นามชวนะสภะนี้เคยได้ยินมาก่อนหรือไม่ พระอานนท์กราบทูลว่า ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย แต่ได้ฟังเพียงชื่อก็ขนลุกสู้ แสดงว่ายักษ์ตนนั้นคงจะไม่ใช่ยักษ์ชั้นต่ำแน่นอน พระพุทธองค์ตรัสเล่าต่อไปว่า ระหว่างที่เสียงนั้นเอ่ยอยู่อย่างนั้น ร่างของเจ้าของเสียงก็ปรากฏให้เห็นชัด เป็นเทพผิวพรรณพิลาสล้ำ และเปล่งเสียงขึ้นอีกเป็นครั้งที่สอง ว่าตนคือพระเจ้าพิมพิสาร ซึ่งเมื่อสวรรคตแล้วได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อยู่กับท้าวเวสสุวรรณมหาราช ครั้งนี้เป็นครั้งที่เจ็ด ที่จุติจากดาวดึงส์ ทุกครั้งได้เกิดมาเป็นพระราชาในโลกมนุษย์ ในคำกราบทูลของยักษ์ซึ่งกล่าวเป็นคาถานั้น เขาเกิดในเทวโลกที่เดียวกันนี้เจ็ดครั้ง และจุติมาเกิดในมนุษยโลกเจ็ดครั้ง รวมเป็นสิบสี่ครั้ง จึงรู้จักภพที่เคยอยู่มาก่อนเป็นอย่างดี ยักษ์ได้กราบทูลว่า นับแต่ตนได้เป็นโสดาบันที่สวนตาล เพราะได้ฟังธรรมจากพระพุทธองค์แล้ว ก็มุ่งหวังที่จะได้เป็นสกทาคามีเรื่อยมา เมื่อพระพุทธองค์ตรัสเล่ามาถึงตรงนี้ พระอานนท์ก็กราบทูลขึ้นว่า เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ที่ยักษ์กล่าวอย่างนั้น เขารู้ได้อย่างไรว่า ตนบรรลุธรรมเป็นโสดาบัน และยังมุ่งมั่นที่จะเป็นสกทาคามีต่อไปอีก พระพุทธองค์ตรัสเล่าต่อไปว่า ยักษ์ได้กล่าวชัดเจนว่าการบรรลุธรรมอันวิเศษยิ่งเช่นนี้ มีอยู่แต่ในพระศาสนาของพระองค์ ไม่เคยพบในลัทธิอื่น นับแต่วันที่เขาเลื่อมใสในพระองค์ จิตของเขาก็ไม่เคยตกต่ำ และความมุ่งหวังที่จะเป็นสกทาคามีของเขาก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลง วันที่ท้าวเวสสวรรณมหาราช ส่งเขาไปยังสำนักของท้าววิรุฬหกมหาราชเพื่อธุระอย่างหนึ่ง เขาบังเอิญผ่านมาเห็นพระพุทธองค์กำลังประทับอยู่ในพระวิหาร เพื่อตรวจดูคติภพของชาวมคธผู้ล่วงลับทั้งหลาย จึงได้ปรากฏกายเข้าเฝ้า ยักษ์กราบทูลว่า เรื่องที่น่าพิศวงอยู่เนืองๆคือคำกล่าวของท้าวเวสสวรรณที่ว่า ชาวมคธผู้ล่วงลับเหล่านั้นตายแล้วไปเกิดที่ไหนกันบ้าง ก็ได้แต่คิดว่าจะเข้าเฝ้าพระพุทธองค์เพื่อกราบทูลเรื่องนี้ให้จงได้ อีกเรื่องหนึ่งที่ยักษ์ได้ประสบมาและกราบทูลให้ทรงสดับมีดังต่อไปนี้ เทวดาชุมนุมใหญ่คราวพิเศษ วันหนึ่งนานมาแล้ว วันนั้นเป็นวันอุโบสถสิบห้าค่ำก่อนถึงวันเข้าพรรษา เทวดาชั้นดาวดึงส์ทุกองค์ประชุมกันที่สุธรรมาสภา มีหมู่เทพนั่งอยู่รายรอบ ท้าวมหาราชทั้งสี่นั่งประจำสี่ทิศ ทิศตะวันออก ท้าวทัตตรัฐะ นั่งหันหน้าไปทางทิศตะวันตก ทิศใต้ ท้าววิรุฬหก นั่งหันหน้าไปทางทิศเหนือ ทิศตะวันตก ท้าววิรูปักษ์ นั่งหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ทิศเหนือ ท้าวเวสสวรรณ นั่งหันหน้าไปทางทิศใต้ ท้าวมหาราชทั้งสี่ แต่ละองค์ล้วนมีหมู่เทพนั่งแวดล้อม ถัดจากที่นั่งของท้าวมหาราชทั้งสี่เป็นที่นั่งของชนวสภยักษ์ ซึ่งอยู่ในพวกเทพที่ได้ประพฤติพรหมจรรย์ในพระพุทธศาสนา และทันทีที่เทพเหล่านี้มาบังเกิดในดาวดึงส์ ก็มีผิวพรรณและยศรุ่งโรจน์กว่าเทพเหล่าอื่น ทั้งเป็นที่ปลาบปลื้มยินดี ของเทพชั้นดาวดึงส์ทั้งปวงว่า หมู่เทพในดาวดึงส์เกิดเพิ่มพูน ขณะที่อสุรกายเสื่อมทรามลง เพลานั้นท้าวสักกะ จอมเทพแห่งดาวดึงส์ เมื่อทรงทราบในความเปรมปรีปราโมทย์ของเหล่าเทพ ก็พลอยรื่นรมใจไปด้วย พระองค์กล่าวเป็นคาถาความว่า ทวยเทพชั้นดาวดึงส์ พร้อมทั้งพระอินทร์ ขอน้อมนมัสการแด่พระตถาคตเจ้า และพระธรรมที่ตรัสไว้ด้วยดี เมื่อได้เห็นทวยเทพใหม่ๆมีผิวพรรณและยศ เพราะได้ประพฤติพรหมจรรย์มาประชุมณที่นี้ ย่อมดีใจกันทั่วหน้า เหล่าเทพชั้นดาวดึงส์ บรรดาที่เป็นพุทธสาวก และได้บรรลุธรรมแล้วในที่ประชุมนี้ ย่อมรุ่งเรืองกว่าเทพเหล่าอื่น โดยผิวพรรณ ยศ และอายุ ชาวดาวดึงส์ขอน้อมนมัสการพระตถาคตเจ้า และพระธรรมด้วยความบันเทิงใจ การประชุมของเทวดาชั้นดาวดึงส์ครั้งนั้น อรรถกถากล่าวว่าเป็นการประชุมมอบหมายงานให้เทวดาทั้งหลายไปอารักขาตามวัดต่างๆซึ่งจะมีภิกษุเข้าจำพรรษาในวันรุ่งขึ้น ท้าวมหาราชทั้งสี่ เมื่อได้รับคำสั่ง ต่างก็ดีใจและยืนสงบนิ่งอยู่ในตำแหน่งของตน การเกิดของพรหม ชวนะสภยักษ์ทูลเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในดาวดึงส์ต่อไปว่า ครั้งหนึ่ง ได้เกิดแสงสว่างเจิดจ้าขึ้นทางทิศเหนือ แสงนั้นสว่างไสวลบรัศมีของทวยเทพชั้นดาวดึงส์ทั้งปวง ท้าวสักกะทรงเรียกทวยเทพมาบอกว่า แสงสว่างที่ปรากฏนั้นเป็นนิมิตหมายว่า จะมีพรหมมาเกิด เมื่อได้ทราบว่าจะมีพรหมมาเกิด พวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ก็เข้านั่งประจำที่ ท้าวมหาราชทั้งสี่ก็เช่นเดียวกัน ต่างรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น บัดดลนั้น สนังกุมารพรหมก็ปรากฏกายแก่ชาวดาวดึงส์ทั้งมวล โดยเนรมิตอัตภาพอันใหญ่ยิ่งอย่างที่ชาวดาวดึงส์ไม่เคยเห็นมาก่อน ผิวพรรณและยศของพระองค์รุ่งโรจน์ ข่มรัศมีสีแสงของทวยเทพชั้นดาวดึงส์โดยสิ้นเชิง ห่างชั้นกันลิบลับ ไม่ต่างอะไรกับรัศมีของเทพชั้นดาวดึงส์เมื่อเปรียบเทียบกับมนุษย์ เมื่อพรหมปรากฏกายขึ้นนั้น มีเทพบางองค์ไม่ไหว้ ไม่แสดงการต้อนรับ ไม่เชื้อเชิญให้นั่ง แต่เทพทั้งหมด ก็นั่งนิ่งประนมมือเหมือนกันทุกองค์ เวลานั้น ถ้าสนังกุมารพรหมปรารถนาจะนั่งบนบัลลังก์ของเทพองค์ใด ก็จะนั่งได้ทันที ไม่มีใครจะขัดขวางได้ และเทพผู้เป็นเจ้าของบัลลังก์นั้นก็จะดีอกดีใจเป็นอย่างยิ่ง ไม่ต่างอะไรกับพระราชา ได้มูรธาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์ครองราชย์ใหม่ แต่สนังกุมารพรหมก็ไม่ได้ประทับบนบัลลังก์ของเทพองค์ใด ทรงเนรมิตอัตภาพอันใหญ่ยิ่ง แปลงเพศเป็นปัญจสิกขเทพบุตรหนุ่ม เทพนักดนตรีนามว่าปัญจสิกขะ เป็นเทวดาประเภทคนธรรพ์ อยู่ใต้ปกครองหรือเป็นบริวารของท้าวทัตตรัฐมหาราช เหาะขึ้นไปนั่งขัดสมาธิอยู่ในเวหา แล้วกล่าวคาถาดุจเดียวกับคำกล่าวของท้าวสักกะนั้น สนังกุมารพรหมแสดงธรรม ชนวสพยักษ์ได้เล่าเรื่องถวายพระพุทธองค์สืบไปว่า น้ำเสียงของสนังกุมารพรหมนั้นมีลักษณะแปดประการคือ แจ่มใส ชัดเจน นุ่มนวล น่าฟัง กลมกล่อม ไม่แหบพร่า แน่นลึก และกังวาน ประสงค์จะให้ได้ยินถึงไหน เสียงก็ดังอยู่ในขอบเขตนั้น เสียงที่ประกอบด้วยลักษณะแปดประการดังกล่าว จึงพูดกันว่าเหมือนเสียงพรหม ลำดับนั้น สนังกุมารพรหม ได้เนรมิตอัตภาพขึ้น สามสิบสาม อัตภาพ เท่าจำนวนเทวดาชั้นดาวดึงส์ แต่ละอัตภาพนั่งอยู่บนบัลลังก์ของเทวดาชั้นดาวดึงส์ครบทุกบัลลังก์ แล้วกล่าวเชื้อเชิญให้เทวดาเจ้าของบัลลังก์ ตั้งใจฟังการกล่าวสรรเสริญพระพุทธองค์ ว่าทรงอุบัติขึ้นมาเพื่อบำเพ็ญประโยชน์สุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย และกล่าวว่า ผู้ที่ถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะบริบูรณ์ด้วยศีล เมื่อตายไป บางพวกเกิดในสวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสวัสดี บางพวกเกิดในสวรรค์ชั้นนิมมานรดี บางพวกเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต บางพวกเกิดในสวรรค์ชั้นยามา บางพวกเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ บางพวกเกิดในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ต่ำสุดเกิดเป็นเทพคนธรรพ์ สุรเสียงของสนังกุมารพรหมนั้น เมื่อเทวดาเจ้าของบัลลังก์ทั้งหลายได้ยิน ต่างเข้าใจเหมือนกันหมดว่า องค์ที่อยู่บนบัลลังก์ของตนเท่านั้นเป็นผู้กล่าว แม้แต่ท้าวสักกะก็เข้าใจอย่างนั้น ต่อจากนั้น สนังกุมารพรหมก็กลับคืนเป็นตนเองที่แท้จริง นั่งบนบัลลังก์ของท้าวสักกะจอมเทพ และเชื้อเชิญเทวดาแห่งดาวดึงส์ฟังธรรมที่ตนกล่าวตามลำดับดังนี้ อิทธิบาทสี่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ เพื่อทำฤทธิ์ให้มาก เพื่อทำฤทธิ์ให้วิเศษ เพื่อแสดงฤทธิ์ได้มีสี่อย่างคือ หนึ่ง ฉันทะสมาธิ สมาธิที่เกิดจากฉันทะ ความพอใจที่จะทำ สอง วิริยะสมาธิ สมาธิที่เกิดจากวิริยะ ความภาคเพียรทำ สาม จิตตสมาธิ สมาธิที่เกิดจากจิตตะ ความมีจิตฝักใฝ่มุ่งมั่น สี่ วิมังสาสมาธิ สมาธิที่เกิดจากวิมังสา การใช้ปัญญาสอบสวน โดยสมาธิแต่ละอย่าง กำกับด้วยความเพียรพยายามที่เรียกว่า ปธานสังขาร สังขารที่เป็นตัวความเพียร หรือความเพียรที่เป็นเครื่องปรุงแต่ง สมณะหรือพราหมณ์ทั้งในอดีต ในอนาคต และในปัจจุบัน แสดงฤทธิ์ได้หลายอย่าง ก็เพราะได้เจริญอิทธิบาทสี่เป็นอันมากทั้งนั้น แม้แต่สนังกุมารพรหมเองก็ยืนยันว่า ตนมีฤทธิ์มีอานุภาพมากถึงเพียงนี้ ก็เพราะได้เจริญอิทธิบาทสี่นั้น การบรรลุโอกาสสาม สนังกุมารพรหมกล่าวว่า เป็นหลักธรรมที่พระพุทธองค์ตรัสรู้เพื่อเข้าถึงความสุขคือ หนึ่ง สำหรับบุคคลที่ยังเกี่ยวข้องอยู่กับกาม ยังคลุกคลีอยู่ด้วยอกุศลธรรม เมื่อได้ฟังธรรม ได้พิจารณาโดยแยบคาย และได้ปฏิบัติธรรมอย่างถูกต้อง ก็ไม่เกี่ยวข้องกับกาม ไม่คลุกคลีด้วยอกุศลธรรมต่อไป เขาก็มีความสุขกายสุขใจ ยิ่งกว่าเก่า หมายถึงได้บรรลุฌานที่หนึ่ง สอง สำหรับบุคคลที่มีกายสังขาร วจีสังขาร และจิตตสังขาร ยังไม่สงบระงับ สังขารในที่นี้หมายถึงสภาพปรุงแต่งทางกาย วาจา และจิต เมื่อได้ฟังธรรม ได้พิจารณาโดยแยบคาย และได้ปฏิบัติธรรมอย่างถูกต้อง กายสังขาร วจีสังขาร และจิตตสังขารของเขา ก็สงบระงับได้ เขาย่อมเข้าถึงความสุขที่ยิ่งขึ้นไปอีก หมายถึงได้บรรลุฌานที่สองถึงที่สี่ สาม สำหรับบุคคลที่ไม่รู้ตามความเป็นจริงว่าอะไรเป็นอะไร คือ กุศลอกุศล มีโทษไม่มีโทษ ควรเสพไม่ควรเสพ ไม่รู้ว่าอะไรเลวหรือดี อะไรเป็นธรรมดำธรรมขาว เมื่อได้ฟังธรรม ได้พิจารณาโดยแยบคาย ได้ปฏิบัติธรรมอย่างถูกต้อง เขาก็จะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริง ละอวิชชาได้ เกิดวิชชาขึ้นแทนที่ หมายถึงได้บรรลุอรหัตตมรรค อรหัตตผล เป็นอันได้เข้าถึงความสุขที่ยิ่งขึ้นไปอีก ใจความคือ การได้โอกาสอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่าฝังจมอยู่กับสภาพเดิม สติปัฏฐานสี่ สนังกุมารพรหมแสดงธรรมเรื่องสติปัฏฐานสี่ว่า สติปัฏฐาน พระพุทธองค์ทรงบัญญัติเพื่อบรรลุกุศล มีสี่ประการคือ หนึ่ง พิจารณากายในกายของตัวเอง สอง พิจารณาเวทนาในเวทนาที่เกิดแก่ตัวเอง สาม พิจารณาจิตในจิตของตัวเอง สี่ พิจารณาธรรมในธรรม คืออารมณ์ที่เกิดกับจิตของตัวเอง คำว่าพิจารณาในสติปัฏฐานคือมีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติในการเพ่งดูกาย เวทนา จิต และธรรมารมณ์ ไม่ให้มีความยินดีและความยินร้ายในสิ่งที่เพ่งดู เมื่อปฏิบัติต่อกาย เวทนา จิต ธรรมารมณ์ ซึ่งเป็นของตัวเองอย่างดีแล้ว ก็ไปทำให้เกิดญาณทัศนะ รู้แจ้งเห็นจริงตามความจริง ในกาย เวทนา จิต ธรรมารมณ์ที่อยู่นอกตัวเอง บริขารแห่งสมาธิเจ็ด สนังกุมารพรหมแสดงธรรมเรื่อง บริขารของสมาธิ โดยชี้ไปที่สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ และสัมมาสติ คือองค์เจ็ดแรกของอริยมรรค จิตที่แวดล้อมด้วยสัมมาทิฏฐิเป็นต้น นั้น เมื่อเป็นสมาธิตั้งมั่น ก็จะเป็นสัมมาสมาธิอันประเสริฐ สัมมาสมาธิเช่นนี้เรียกว่า มีอุปนิสัย มีบริขาร และกล่าวว่า องค์ของมรรคนั้นต่างก็เกื้อหนุนซึ่งกันและกัน เมื่อมีสัมมาทิฏฐิ ก็ส่งเสริมให้มีสัมมาสังกัปปะเป็นต้น บริขารแห่งสมาธิดังกล่าวนี้ พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้เพื่อความเจริญ เพื่อความบริบูรณ์แห่งสัมมาสมาธิ สนังกุมารพรหมได้กล่าวสรรเสริญพระธรรมอีกในตอนท้ายก่อนที่จะเผยว่า บุคคลผู้มีความเลื่อมใสอย่างมั่นคงในพระรัตนตรัย และมีศีลที่พระอริยะเจ้าพอใจ ล้วนเป็นโอปปาติกะ มีชาวมคธกว่าสองล้านสี่แสนคนแล้ว ที่ได้เป็นโสดาบันและตายไป แต่ก็ไม่กล้าที่จะคำนวณว่า ในจำนวนนี้ มีสกทาคามีกี่ท่าน เพราะเกรงว่าจะเป็นการพูดเท็จ ที่เหลือจากนี้ก็ล้วนได้ไปเกิดในที่ดีๆด้วยบุญ ท้าวเวสสวรรณมหาราช เมื่อได้ฟังธรรมที่สนังกุมารพรหมแสดง ก็เกิดความคิดว่า น่าอัศจรรย์จริงๆ ไม่เคยรู้มาก่อนว่า จักมีพระศาสดาผู้ยิ่งใหญ่ถึงเพียงนี้ จักมีการแสดงธรรมที่ยอดเยี่ยมปานนี้ และจักมีการได้บรรลุธรรมอันวิเศษดังว่านี้ ความคิดของท้าวเวสสวรรณนั้น สนังกุมารพรหมรู้ได้ด้วยใจ จึงกล่าวขึ้นว่า ท่านเวสสวรรณไม่รู้หรอกว่า ในอดีตกาลก็มีพระศาสดา มีการแสดงธรรม และมีการบรรลุธรรมอย่างนี้มาแล้ว แม้ในอนาคตก็จักมีต่อไปอีกเหมือนที่เคยมี ทั้งหมดนี้เป็นการเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ที่ชนวสพยักษ์ พระเจ้าพิมพิสารผู้ล่วงลับไปหลายปีแล้ว เล่าถวายพระพุทธองค์ สรุปว่า สนังกุมารพรหมเป็นผู้กล่าวถึงคำสอนของพระพุทธองค์ การได้บรรลุธรรม และการเกิดในคติภพใหม่ของชาวมคธ ให้ทวยเทพชั้นดาวดึงส์ฟัง เมื่อท้าวเวสสวรรณได้ฟังโดยตรงจากสนังกุมารพรหม ก็นำความมาบอกเล่าแก่เทพบริวารของตน ชนวสพยักษ์ซึ่งเป็นเทพบริวารองค์หนึ่ง ได้ฟังจากท้าวเวสสวรรณก็นำมาเล่าถวายแด่พระพุทธองค์ พระพุทธองค์ทรงเล่าต่อให้พระอานนท์ฟัง พระอานนท์ได้ฟังจากพระพุทธโอษฐ์แล้วก็เล่าเรื่องนี้ให้ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสกและอุบาสิกาทั้งหลายฟังอีกต่อหนึ่ง เป็นอันว่า คติภพของชาวมคธผู้เลื่อมใสในพระรัตนตรัยนั้น สนังกุมารพรหมเป็นผู้ให้คำตอบณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ จบชนวสภสูตร